ได้ที่ตัวแทนไทยประกันชีวิตที่บูธไทยประกันชีวิตของเราค่ะ และนอกจากนี้ค่ะก็ยังสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตโปรโมชั่นดีๆนะคะค่ะก็หมดเวลาของบูธไทยประกันชีวิตแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ไทยประกันชีวิตที่เคียงข้างทุกชีวิต
ปุบปับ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  ขอบคุณมากน้องบานาน่า ทำไมเราเป็นเพื่อนเดียวกันใช่ไหมเราเจอเพื่อนหรือยัง เพื่อนอ๋อเจอเพื่อนเพื่อนเราใช่ไหมคะสำหรับตอนนี้นะคะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่บูธของสำนักงานคปภ.นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้
ความรู้ต่างๆเยอะแยะมากมายยังไม่พอ เรายังมีของรางวัลมาแจกอีกก่อนที่จะไปเจอข้อมูลความรู้ ขอแจกของรางวัลชิ้นใหญ่ก่อน1ชิ้น
ได้เลย ของรางวัลของเราเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมจะเอาเมื่อกี้เลยใช่ไหม
ได้เลยใช่คุณก้อย
เริ่มเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราขอ เอกสารที่อยู่ในถุงนั้นนิดหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกับการทายตัวเลขที่อยู่ในกระเป๋าดีกว่า
แต่เราพูดถึงสำหรับ
เรียนสถาปัตยศาสตร์ปี 4จะจบแล้วปี 4แล้ว ยังไม่มี ไม่มี อันนี้เกิดเร็วไป แต่งงานเร็วไป
มันจะถือ10 ปีแต่มันเดือนปีแต่จริงๆถ้ามี5 3 เดือนเราก็เป็น5 ปี เพราะว่ามันแค่5 ปี สแตมป์ได้ไหม สแตมป์คนได้ไหม โดน
จังหวัดอื่น
ค่าของกองทุน แล้วผมจะทิ้งเลย
ได้ครับ
เอาไม่ต้องไป
มีแต่การสื่อสาร รถไฟฟ้า อันนี้คือกองทุน อินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์แอปทีมครับ
แล้วฝรั่ง
ของญี่ปุ่นปะสวย ได้ย้อน
ก็ต้องที่ไม่มีคน สีเหลืองเนี่ยเด่นสุดตรงไหน มันตรงไหนแต่ว่าเยอะมากเอาตรงนี้ได้ไหมนี่ได้ ตรงนี้มันมืดเด้ นิวนั่ง
เป็นเงิน เอานี้เป็นภาพ
มันไม่มีใครแข่ง แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ถ้าแบบนี้ 20%
ใหญ่เริ่มออกสีขุดใช่ไหม
ถ่ายอยู่เนี่ยแพ็คโอเคส่งลิงก์ให้ ถูกที่สุดโอเค จับเปิดบัญชีเลย ส่งลิงส่งลิง
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่บูธกิจกรรมจาก SCB Pavilion นั่นเองนะคะ ช่วงเวลานี้ยังคงมีสิ่งดีๆ ที่อยากจะนำเสนอให้กับทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ อย่างที่ทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่าทุกรอบกิจกรรมของเราเนี่ยเราจะมีข้อมูลมีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอกันที่สำคัญคือตอนท้ายเนี่ยมีของรางวัลมาแจกกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ของพรีเมียมจากธนาคารไทยพาณิชย์ อย่าเพิ่งไปไหนหยุดอยู่กับเราตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแจกกันอย่างแน่นอน จริงๆต้องบอกว่าปกติเนี่ยเวลา แจกของรางวัลหรือว่าของพรีเมียม เราจะให้สำหรับคนที่ทำธุรกรรมการเงินกับเราเท่านั้น แต่ว่าช่วงเวลานี้แจกกันแบบง่ายๆ แจกกันแบบฟรีๆเลย เรียกได้ว่าเป็นการมอบความสุขให้กับลูกค้าทุกท่านนั่นเองนะคะ เอาล่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปแจกของรางวัลกันตอนนี้แนะนำสักนิดนึงดีกว่า โปรโมชั่นโดนใจที่จัดขึ้นเฉพาะงานนี้เท่านั้นนะคะ เริ่มต้นกันที่อย่างแรกเลยสำหรับธุรกรรมการเงินของเรานั่นก็คือสินเชื่อธุรกิจขนาดย่อย SSME ค่ะ ใครที่สนใจนะ บอกนิดนึงว่าหากคุณเป็นลูกค้า 20 ท่านแรกที่สมัครสินเชื่อธุรกิจขนาดย่อยภายในงานนี้ เราให้ไปเลยทันทีนั่นก็คือร่มพับลายจุดนั่นเอง อันเนี้ยให้แค่ 20 ท่านต่อวันเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็ผ่านไป 10 กว่าแล้ว เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสอยู่ใครที่สนใจแล้วก็อยากจะทำธุรกรรมในเรื่องของ SSME ก็เรียนเชิญภายในบูธของธนาคารไทยพาณิชย์ได้เลยค่ะ มาต่อกันนะคะกับสินเชื่อธุรกิจที่ใช้หลักประกันแล้วก็ไม่ใช้หลักประกันค่ะ ไปดูกันที่สินเชื่อธุรกิจไม่ใช้หลักประกันก่อนละกัน อันนี้ใช้ statement เพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีวงเงินสูงสุดให้นะคะอยู่ที่ 3 ล้านบาท ผ่อนนานสูงสุด 6 ปีด้วยกันค่ะ ส่วนสินเชื่อธุรกิจที่ใช้หลักประกันฟรีไปเลยค่ะ นั่นก็คือค่าประเมินสินเชื่อธุรกิจเติบโต วงเงินสูงสุด 150% ของหลักประกันนะคะ ซึ่งก็ถ้าดูแล้วเนี่ยวงเงินสูงสุดของเราจะตกเฉลี่ยอยู่ที่ 50 ล้านบาท แล้วยังให้ผ่อนนานสูงสุด 30 ปีด้วยค่ะ ฟรีกันต่อค่ะ ค่าประเมิน My Business My Cash ธุรกิจคือเงินค่ะ คือเริ่มทำธุรกรรมเนี่ยก็ถือว่ากู้ได้เลยนะคะ วงเงินสูงสุดคือ 20 ล้านบาท ผ่อนได้อย่างยาวนานสูงสุดถึง 30 ปี อันนี้ก็คุ้มค่ากว่าเดิม เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทำธุรกรรมในรูปแบบไหนลองมาติดต่อกันได้นะคะ ไปกันต่อที่บัตรเครดิตดีกว่าค่ะ เชื่อว่าหลายคนอยากมีบัตรเครดิต บางคนมีแล้วก็อยากจะมีเพิ่มเติมอีก หรือว่าบางคนไม่เคยมีเลยนะคะ อันแนะนำว่าบัตรเครดิตของ SCB ของเราเนี่ยตอบโจทย์ เพราะว่ามีหลายแบบมากๆ ลองมาเลือกกันก่อนได้ ถามเจ้าหน้าที่กันก่อนได้นะคะ ซึ่งบัตรเครดิตของเราค่ะ มีตั้งแต่ SCB Beyond เลย ถ้าพูดถึงการสมัครนะคะ สมัครบัตร SCB Beyond รับไปเลยทันทีฟรีๆค่ะ กระเป๋าล้อลากคาเจลนี่ขนาด 26 นิ้ว 1 ใบ มูลค่า 7,900 บาทค่ะ เมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะคะ 20,000 บาท ภายใน 30 วัน นับจากที่บัตรของเรามีการอนุมัติเกิดขึ้นนะคะ นอกเหนือจากนี้ยังมีบัตรรูปแบบอื่นๆอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็น SCB Ultra Platinum SCB Family Plus นะคะ SCB JCB Platinum SCB King Power Platinum SCB แสนสิริ Platinum SCB Toyota Platinum ทั้งหมดที่พูดมาตรงนี้ รับไปเลยทันทีฟรีๆค่ะ กระเป๋า L Overnight Bag 1 ใบมูลค่า 890 บาทใบนี้นั่นเองนี่คือแกะออกมาจะเป็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจำเป็นจะต้องใช้จ่ายผ่านบัตร 3,000 บาท 30 วันหลังจากที่มีการอนุมัติบัตรเกิดขึ้นนะคะ เราก็จะให้เลยทันที แต่บัตรเครดิต SCB Up to Me อันนี้รวมช่องทางการขอผ่านเว็บไซต์ของธนาคารไทยพาณิชย์ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตของธนาคารไทยพาณิชย์ รูปแบบไหนก็ตามแต่ทั้งหมดนี้สมัครในงานมีของพรีเมียมมอบให้อย่างแน่นอนค่ะ เอาล่ะ ถามอีกหนึ่งรอบแล้วกันว่า ใครยังไม่มีแอปพลิเคชันของเราบ้าง SCB Easy App มีไหมคะ ใครยังไม่มีบ้าง มีแล้วเนาะ จริงๆแล้ว SCB Easy App นี่ง่ายมาก คือหลายคนชอบใช้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นโอนก็ง่าย จ่ายก็ง่าย จ่ายบิลต่างๆ นานา จอง ตั๋วดูหนังอะไรแบบนี้นะคะ คือทั้งหมดทั้งมวลอยู่ภายในแอปของเรา แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้ดาวน์โหลดไว้ เพราะฉะนั้นแอนแนะนำค่ะว่าถ้าอยากจะมี SCB Easy App เดินมาที่บูธของเราบอกเจ้าหน้าที่นิดนึงนะคะ สมัครกันในงานครั้งนี้ โหลดกันในงานครั้งนี้ เดี๋ยวมีกระเป๋าผ้าสวยๆ มอบให้ท่านละ 1 ใบนั่นเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่าที่ปกติแล้วอะเวลาโหลดที่บ้านแล้วเราจะไม่ได้อะไร เราจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพราะว่าเราโหลดแล้วเราก็ได้แอปของเรามาใช้ปกติถูกไหมแต่ถ้าเกิดมาทำในงานเนี่ยเดี๋ยวให้กระเป๋าผ้าด้วย1ใบนะคะ โอเค ตอนนี้เข้าสู่ช่วงแจกรางวัลกันดีกว่าค่ะ ใครอยากได้ของพรีเมียมจาก SCB บ้างมีไหมคะ มีไหมคะ ทำไมทุกคนดูสายตาลอกแลก <laughs> ไม่รู้อยากได้หรือเปล่าอ่ะมาเดี๋ยวเรามาแจกของรางวัลกันดีกว่านะคะ เริ่มต้นกันแบบสบายๆก่อนละกัน โอ้โห แต่ก็ดูเหมือนไม่สบายเท่าไหร่เลยนะคะ <laughs> อันนี้เป็นกระเป๋าที่เอาไว้ใส่นามบัตร ใส่บัตรเครดิต หรือใส่อะไรที่เป็นจำพวกบัตรนะคะ มีให้ทั้งหมด 3 ชิ้น 3 ชิ้นนี้แจกง่ายๆ ก็ในเมื่อมันเป็นกระเป๋าใส่บัตร เราขอคนที่มีบัตรของธนาคารไทยพาณิชย์ดีกว่า 3 ท่านแรกใครหยิบออกมาได้ก่อน รับไปเลยคนละ 1 ชิ้นค่ะ บัตรอะไรก็ได้ บัตร ATM บัตรเครดิต บัตรเดบิต บัตรสปีดี้ได้หมดเลย ใครหยิบก่อนเอาไปเลยค่ะ 1 ท่าน 2 ท่านด้านหน้าคุณจิ๊บให้บัตรเลยเหรอคะลูก ขอบคุณค่ะ หมดแล้วขอบคุณนะคะ โอ้เอ็นดู ขอบคุณมากเลยค่ะ ไวมากโหรู้เลยเห็นไหมว่าลูกค้าเราเยอะมาก ขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงนะคะ ใครที่ได้ของรางวัลของเราไปเมื่อกี้นิดนึงนะคะ สุดหล่อครับ เอามาถ่ายรูปตรงนี้กับพี่โมเดลของเรานิดนึงนะคะ โอเคเอาโชว์ของด้วย โชว์ของด้วย อันนี้คือของชิ้นแรก กรุบกรุบและกันกรุบกรุบจริงๆ อันนี้บางคนเอาไปใส่เงินก็ได้
สีประจำธนาคารกรุงเทพคือ สีน้ำเงินอ่ะฝั่งนี้เสียงดังฟังชัด
A กับ BB อ่ะ AA แล้วก็ BB โอเค 24 และ 4 ค่ะ เฮ้เฮ้อ่ะ ออกยังออกยังแม่ เฮ้ยถ้าบิงโกพร้อมกัน 5 คนทำยังไงเนี่ย อ่ะ ถามว่า ร่มและกล่องอเนกประสงค์ที่เราจะแจกเมื่อ e-stamp ครบ 3 ดวงอ่ะ มูลค่ากี่บาท อุ้ยยากยาก เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ อ่ะ250 บาทค่ะคุณพี่ แม่ดีเลยแม่ดีเลยอ่ะรอรอบหน้า R กับ DD 10 และ 12 ค่ะ ออกยัง โอ้ยจะหมดกระดานแล้วนะคุณขา ได้ยัง ได้ยัง ผู้การผู้การ โอ้โห เชียร์ให้ขึ้นหน่อย อ่ะคำถามถามว่า สาวๆ สวยๆ ที่ยืนช่วยพี่ๆ ข้างล่างอ่ะเขามีชื่อตำแหน่งว่าอะไร โอ้โห อ่ะหนึ่งแผ่นป้าย ฝั่งนี้หนึ่งแผ่นป้าย เอา Z ค่ะ เอา Z เอา Z มาก่อน เฮ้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  อ่ะ S นะคะ S 6บิงโกหรือยัง บิงยังบิงยัง อะไรอ่ะ เฮ้ย2 ทุ่มจะเสร็จปะเนี่ย ถามว่า บัตร